ขุมทรัพย์เชฟเอียนจากลูกแม่ค้าข้าวแกงสู่ค่าตัวพันล้าน ธุรกิจเจ้าของร้านอาหาร 14 แห่งทั่วโลกที่เริ่มต้นจากการเป็นลูกแม่ค้าขายข้าวแกง ต้องตื่นตั้งแต่ตี 2เพื่อขับรถไปช่วยแม่จ่ายตลาดตั้งแต่เด็กๆ จนทำให้เขาไม่ชอบการทำอาหาร แต่สุดท้ายเขากลับได้ค้นพบว่าการทำอาหารคือสิ่งที่เขารัก เขาจึงมุ่งมั่นเดินตามความฝัน ฝึกฝนฝีมือการเป็นเชฟ จนก้าวเข้าสู่เส้นทางของเชฟชื่อดัง สามารถเปิดร้านอาหารขึ้นกว่า 14 แห่งทั่วโลก สร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาทต่อปี อายุน้อยร้อยล้านเชฟเอียน พงษ์ธวัชเฉลิมกิติชัย ด้วยความมุ่งมานะของตนเองที่อยากก้าวหน้าทางด้านอาชีพ จึงเป็นตัวพลิกผันให้เชฟเอียน จากเด็กที่ต้องทำงานช่วยแม่อย่างหนัก ได้เปลี่ยนชีวิตสู่เจ้าของร้านอาหาร กิติชัยรีสอร์ทกว่า 14 สาขาทั่วโลก ทั้งยังการันตีด้วยรางวัล1ใน 50 อันดับ ร้านอาหารดังทั่วโลกปี 2005 และคำตอบใดที่ทำให้เขามายืนอยู่ตรงจุดนี้ ดังนั้นจึงมาหาคำตอบจากเรื่องราวนี้ เพื่อเป็นแนวทางทั่วโลกให้ได้นำไปเป็นความรู้กัน โดยเชฟเอียนนั้นเกิดในครอบครัวร้านขายข้าวแกงที่ต้องช่วยคุณแม่ตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน โดยไม่มีวันหยุดแม้สักวัน ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงชีวิตที่ตนรู้สึกว่าไม่ชอบกับอาชีพการทำอาหารแม้แต่น้อย และเฝ้าคิดว่าอนาคตเราต้องดีกว่านี้ แต่ไม่ใช่ด้วยอาชีพที่เกี่ยวกับอาหารแน่นอน พออายุ 13 ปีทางครอบครัวได้หาเงิน กู้มาก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะส่งไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ในกรุงลอนดอน โดยหวังว่าจะได้การศึกษาและภาษาที่ดีกลับมา ซึ่งในขณะนั้นตนต้องทำงานพิเศษไปพร้อมกับการเรียน และงานแรกที่ทำคือการล้างจาน เป็นงานที่ทำนานกว่า 3 เดือน และก็ไม่ได้ฝึกภาษาเลย ดังนั้นจึงพยายามก้าวไปเป็นเด็กเสิร์ฟหน้าร้าน ในระหว่างที่เป็นคนเสิร์ฟได้มีโอกาสช่วยเชฟพอลซึ่งเป็นเชฟใหญ่ เพราะหวังว่าจะได้ฝึกภาษาไปในตัว และแล้วเมื่อผู้ช่วยเชฟขาดงาน ไม่มาทำงาน เชฟพอลจึงให้ตนนั้นที่เป็นเด็กเสิร์ฟมาช่วยงาน และตัดสินใจบินไปประเทศออสเตรเลีย เพื่อไปช่วยพี่สาวที่ทำร้านอาหารอยู่ที่นั่นแทน ซึ่งช่วงนี้ก็ได้มีโอกาสฝึกฝนการทำอาหาร และหาความรู้ใหม่ๆ ต่อจากนั้นหลังจากได้เดินทางกลับประเทศไทย เชฟมาเป็นเชฟอยู่ที่โรงแรมระดับ 5 ดาว ในตำแหน่งเดมี่เชฟที่มีฐานเงินเดือนแค่ 8,000 บาท เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ คอยก้าวหน้าไปทีละตำแหน่ง ทั้งนี้ยังถูกส่งไปแข่งรายการ International Cooking Competition สามารถเอาชนะตัวเต็งจากสิงคโปร์ได้ที่ 1 มา เลื่อนตำแหน่งจนมาสู่ตำแหน่ง Executive Chef แต่เป้าหมายสูงสุดยังไม่ถึง เพราะต้องหาหนทางของตัวเองให้ได้